วันนี้ก็เสร็จ2แถวแล้วนะคะ อันนี้ได้ครึ่งหนึ่งนะคะ ก็ แถวกลางเราค่อนข้างห่างเลยค่ะ มันได้อยู่62ถุงนะคะ ส่วนแถวนี้ก็เลยวางชิดขึ้นมาอีกหน่อยนึง ได้73ถุง นะคะ นี่63กับ62กับ73ก็เลยคิดว่า มันน่าจะเป็นปริมาณต้นมะเขือเทศที่น้อยไปนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยเบียร์อยากได้สัก240ถึง250ต้น ก็เลย เปลี่ยนแผนแถวนี้ก็เลยมาเป็นต้นคู่ แต่ว่าทิ้งระยะห่าง อีกนิดนึง ที่จริงห่างกว่านี้อีกหน่อยก็ดีนะคะ แต่ว่า ก็พื้นที่มีจำกัด แล้วก็จะปลูกแค่โรงเดียว ก็เลยประมาณนี้ พอได้อยู่ เพราะว่าปีที่แล้วอะเบียร์วางชิดเลย งกมาก งกจริงๆ บอกเลยนะคะ <laughs> ปีที่แล้วงกจริงๆนะคะ ปีนี้แต่ว่าปีนี้ก็เลยต้องห่างอย่างที่บอกเรื่องสภาพอากาศไม่แน่นอนนะคะ แล้วก็ ช่วยเขาระบายความชื้นนิดนึง เขาจะได้แห้งไวนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะ ไล่เอาเชือกลงแล้วก็ ดูแนวกระสอบ แล้วก็จะติด อันที่มันไม่ตรงกันเนาะ อันที่มันสั้นอะไรเงี้ย เนี่ย เราไว้สำหรับติดกาวดักแมลง ก็จะเริ่มติดกาวดักแมลงรอแล้วนะคะ สีเหลือง สีน้ำเงิน เพราะว่าแมงหวี่ขาวจากโรงนู้นเยอะมาก คิดว่า ต้นมะเขือเทศปีนี้น่าจะติดไวรัสเยอะ แผนสำรองก็เหมือนเดิมค่ะ เป็นกิ่งปักชำนะคะ ก็ น่าจะเป็นวิธีที่เร็วที่สุด แต่ข้อเสียของมันคือต้นมันโทรมเร็วกว่าการปลูกแบบเมล็ด ต้นดูแล้วอยู่ได้ไม่นานเหมือนกับ การเพาะเมล็ด เพาะเมล็ดเนี่ยต้นจะทิ้งระยะเวลาได้ค่อนข้าง นานกว่า ระยะเวลาในการอยู่ของเขานานกว่า แต่ว่าพอเป็นกิ่งที่เราเด็ดมาเพื่อสำหรับปักชำเอาแบบเร็วๆอะค่ะ ระยะเวลาในการเก็บผลในการออกดอกของเขาติดลูกมันสั้นกว่าความสมบูรณ์ในช่วงระยะเวลายาว ค่อนข้างน้อยนะคะ จากที่ ทดลองปีที่แล้วนะคะ อันนี้ก็ อัปเดตให้เพื่อนๆดูและฟังสำหรับแผนที่จะปลูกปีนี้ ปีนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ โซลาริโนแถวกลางนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นกุลามิ ต่อลงไปจากโซลาริโนเป็นบริษัทเดียวกันความอ่อนแอของสายพันธุ์ ค่อนข้างเยอะสำหรับพันธุ์กุลามิตัวสีเขียว ก็เลยจะไม่แถวกลางและตอนแรกว่าตัดสินใจว่าจะแถวกลาง ก็เลยว่าเดี๋ยวจะปลูกสีเหลืองแถวนี้ เหลืองทรงรีทรงกลมทรงแพรให้จบที่แถวนี้ก่อน แล้วก็จะเอากุลาเมียต่อจากพันธุ์สีเหลือง เพื่อที่เขาจะได้ไม่ถูกขนาบสองฝั่งเขาจะได้เอนมาฝั่งหนึ่ง แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเริ่มต้นด้วย พันธุ์สีส้ม ทรงกลมทรงรีนะคะ แล้วก็ถึงจะไปต่อด้วย Kingfisher แล้วถึงจะ ถึงจะดูอีกว่ามันเหลือตรงไหนก็จะเอาเป็นพวกลายเสือค่ะมะเขือเทศลายเสือจะเป็น Yellow Tiger แล้วก็ Green Tiger นะคะแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็น Pink Tiger หรือเปล่าไม่แน่ใจ รู้สึกจะเพาะไม่ขึ้น หรือว่าต้นมันแกนๆจำไม่ได้แหละก็จะมีสามทหารเสือนะคะปีนี้ที่เพิ่มเข้ามา แล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยๆแซมไปเรื่อยๆจนเต็มโรงเรือนนะคะเพราะว่าต้นพันธุ์ที่เพาะด้วยเมล็ดตอนนี้รู้สึกว่าได้ประมาณ100กว่าต้นเองนะคะไม่เยอะน่าจะเหลือพื้นที่แล้วก็ เหลือ เหมือนปีที่แล้วอะค่ะก็คือ เบียร์ก็เพาะเป็นสองสามรุ่นเลยนะคะรุ่นแรกก็เดี๋ยวจะลงไปก่อนแต่ว่ารุ่นที่2รุ่นที่3ก็จะทยอยลงแต่ว่าเวลาโตเขาก็จะโตช้ากว่ากันทำให้แบบเราสามารถที่จะผูกเชือก แล้วก็แขวนได้ทันสำหรับการทำงานคนเดียวคือต้องแบ่ง part ทำถ้าปลูกทีเดียวเต็มโรงเรือนแล้วมันต้องตัดแต่งพร้อมกันผูกแขวนลำต้นพร้อมกัน มันทำงานไม่ทันนะคะถึงแบ่งเป็น part อย่างนี้ก็ยังทำงานไม่ทันแล้วก็บางส่วนที่จะว่างก็สำหรับ กิ่งที่จะชำลงและเพราะว่าเมล็ดเพาะไม่พอเพาะไม่ขึ้นด้วยอะไรด้วย หลายหลายปัจจัยนะคะ ก็เดี๋ยวลองติดตามผลงานดูค่ะว่าปีนี้รสชาติจะเป็นยังไงจะหมูหรือจ่า นะคะ <laughs> รอกินค่ะสำหรับ FC มะเขือเทศหวานทานสดซึ่งแบบทักกันมาเยอะแล้วอยากกินอยากกินอยากกินนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย